สวัสดีครับ ผมไม่เจอกันนานมากนะครับวันนี้นะครับ เรากลับมา พร้อมกับของแปลกใหม่นะครับ ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะครับ ในวันนี้นะครับ หลายคนอาจจะทราบแล้วว่าน้อง หมาตัวเล็กนี้นะครับ ที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไร แต่หลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่า Heropom ของเรานะครับ นอกจากมีสุนัขสายพันธุ์ปอมแล้วเนี่ยเรายังมีน้อง Yorkshire Terrier ด้วยนะครับ ซึ่งยอร์กเชียร์ใช่แล้วก็จะเป็นน้องสุนัขขนยาวนะครับ เขาก็จะขนยาวทิ้งลงมา แล้วก็จะตัวเล็กๆนะครับ แต่ว่าลำตัวจะไม่ได้เป็นสั้น square เหมือนปอมนะครับ ก็จะเป็นช่วงตัวยาวๆนิดนึงแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย สำหรับ ความเป็น Yorkshire Terrier เนี่ยก็จะมีความอะอย่างเงี้ยจะไม่ได้ดูดื้อดู alert เกินเหตุเกินไปแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบอะอย่างน้องปอมก็จะมีความตื่นเต้นความแบบเอออยากรู้อยากเห็นมากๆกว่ากว่า Yorkshire นะครับ ส่วนน้องยอร์กเนี่ยเขาก็จะมีความถามว่าเรียบร้อยกว่าไหมก็ให้นิดนึงแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยเป็นน้องหมาที่แบบส่งเสียงสักเท่าไหร่เอาจริงก็จะเสียงเบากว่าน้องปอมหน่อยนึงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การเลี้ยงนะครับ บางครั้งเราไปเลี้ยงแล้วให้เขาแบบตัวติดกันกับเราเยอะเกินไปเอ่อ กอดอุ้มตลอดก็จะร้องเรียกได้เหมือนกันนะครับ สำหรับสายพันธุ์ของ Yorkshire Terrier เนี่ยนะครับเขาก็จะมีแบบพวกสี black tan สี silver สี silver tan สี beaver อะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับ อย่างสีเนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนตอนเด็กๆเขาจะเป็นดำๆทองๆแบบนี้นะครับ ทีนี้สีเนี่ยอย่างในน้องยอร์กเนี่ย เอ่อสีเขาจะเริ่มเปลี่ยนเมื่อแบบ สามสี่ เดือน พอขนเริ่มยาวตรงโคนสีก็จะเริ่มชัดขึ้นมาว่าจะเป็นสีอะไรกันแน่ ซึ่งตอนเด็กเนี่ยจะบอกสีไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ อย่างในยอก็ต้องมีการดามหูให้ด้วยนะครับผมถึงจะตั้งน่ารักแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่า วันนี้ผมมีน้องยอแบบไหนมาให้ชมกันบ้างนะครับอ่ะสำหรับน้องคนแรกนะครับนี่น้องผู้ชายหน้าแบบสั้นสวยมากๆนะครับ อย่างในน้องยอร์กเชียร์เนี่ยยิ่งถ้าหน้าสั้นหน้าอะไรเหมือนตุ๊กตามากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งดูสวยดูน่ารัก ช่วงตัวก็จะสั้นๆ ป้อมๆ เห็นไหมครับอ่าเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ขนนะครับ ถ้าเป็นขนลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนที่หนานะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นขนซิ้วนะครับผมขนซิ้วเนี่ยก็จะบางดูบางกว่านิดนึงนะครับ ผมดูแบบว่าเอ่อเป็นเป็นเหมือนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าส่วนสองคนนี้นะครับเป็นน้องผู้หญิงนะครับผมอ่าในมือผมน้องยอกเป็นน้องยอกตัวเมียหน้าตาน่ารักเหมือนกันเลยหน้าตาน่ารักเหมือนกันเลย เดี๋ยวสักพักอายุสักสามเดือนนะครับ อย่างน้องยอร์กเชียร์เนี่ยก็จะเริ่มมัดจุกได้แล้ว หน้าก็จะเริ่มกลมสวยนะครับผมอ่าสำหรับใครที่เพิ่งทราบนะครับว่าอย่างฟาร์ม Heropom ของเราก็มี Yorkshire Terrier ด้วยนะครับ น่ารักมากเหมือนกัน เป็นน้องแบบยุกยิกยุกยิกน่ารักน่ารักนะครับ พกพาง่ายเหมือนกันเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่บ้าน Heropom ของเรามีนะครับผมอาจจะไม่ได้เยอะเท่าน้องปอมเนาะน้องปอมก็จะมีเยอะมากกว่านะครับผมก็จะเป็นอารมณ์นี้หลายคนอาจจะแบบว่าอุ้ย ไม่ชอบที่เป็นตัวดำๆแบบนี้นะครับ จริงๆสีที่แท้จริงเขาอาจจะไม่ได้ดำแบบนี้นะครับ สีเขาจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ซึ่งบริเวณตรงหน้าตรงหัวอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งจะเปลี่ยนชัดเจนเข้าไปใหญ่นะครับผมอ่าฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Yorkshire Terrier นะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เรามีที่บ้าน Heropom ของเรานะครับ ถ้าอยากจะเข้ามาชมเด็กๆนะครับ ก็ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับผมสามารถได้เวลาล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็เข้ามาชมเด็กๆที่บ้านของเราได้เห็นไหมครับเนี่ยก็จะตัวเล็กนิดๆส่วนหางเนี่ยเราตัดหางนะครับสำหรับน้องยอร์กนะครับ จะไม่ได้ไว้หางยาวเหมือนน้องปอมนะครับ หางเขาจะสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กแบบนี้นะครับน่ารักน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยไหนดูซิไหนดูซิสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องยอกกี้สวัสดีครับน้องยอกกี้ ยอกกี้ยอกกี้น้อยยอกกี้น้อยอันนี้เห็นไหมครับ หน้าเขาก็จะแบบว่าน่ารักหน้าแบบว่าตากลมๆบ้องแมวตาบ้องแมวบ้องแมว <laughs> อ่าฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Yorkshire Terrier นะครับ ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์พันธุ์เล็กที่มีที่บ้าน Heropom ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเข้ามาชมเด็กๆได้นะครับ ผมก็สวมใส่หน้ากากล้างมือ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าฟาร์มนะครับ เราก็จะมีไว้บริการนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ